โจ โฟร์คิง ใช่ค่ะ โจไม่อยู่ โฟร์อีฟ แล้วค่ะ โจอยู่ โฟร์คิง คือคันเอากันมาพอแล้ว อย่าเริ่มอย่างนั้นเลย จากใจนักเลงเก่า โอ้ย ฉันเดินทางไม่ออกก่อนแล้ว แต่มันก็เหมือนเคย สุดท้ายก็ว่างเปล่า โอ้ย ตีรันฟันแทงเคยแล้วที่เคยทำเคยแล้วที่เจ๊งกว่าก็เคยทำไอ้เรื่องเร็วๆลึงเลยยำทำมาก่อน โอ้ย ทำตัวเองให้เดือดร้อนพ่อแม่ไม่สั่งสอนท่านสอนแต่ไม่เคยจำผิดหวัง แล้วก็กระสุนเพราะว่ากูรีบกูอยากจะนอนหลุมกูไม่เคยกลัวแม้จะโดนลุมถึงอะไรแม่งดักโจทย์แม่งก็รอซุ่มกูไม่สนใจแม่กูนอนกุ้มเพื่อคำว่าจ่าฝูงกูได้มึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงจริงไม่ใช่เหรอพอเสียงปืนดังพวกมึงก็เสือกเวอร์ปังปังปังมึงยังตีกันอีกเหรอคิดเห็น โอ้ยเราไม่ทัน เออมึงจะเสียใจกะกะทำให้เพื่อนเกลอตีรันฟันแทงกูเคยแล้วที่มึงเคยแทงเอ้ยเคยแทงอะไร มึงก็เคยทำไอ้เรื่องเร็วๆเรื่องยังกูทำมาก่อน โอ้ เดือดร้อน พ่อแม่ไม่สั่งสอนท่านสอนแต่ไม่เคยทำ ที่กูทำเออโคตรเท่ชาวล็อกว่ะใช่ป่ะพี่มันต้องมาแล้วป่ะมันต้องมาสักเพลงแล้วป่ะ